หัวเชื้อกึ่งสำเร็จรูปนะครับ X10 ฟีโรโมนซองทอง1ซองอ่ะมันผสมได้ประมาณ5กิโลต่อ1ถังนะครับขนมปัง5กิโลแต่ว่าอันเนี้ยมันประมาณ2โลนิดๆผมจะใส่แค่ครึ่งซองพอ หอมฉุยนะฮะ
หอมเตอร์ครับ
พอมันโดนขนมปังมันยิ่งหอมกว่าเดิมเนาะ
ใช่
มันโดนขนมปังมันยิ่งทำให้ขนมปัง
เต็มปอดเลย X10 ฟีโรโมน เต็มปอด
โอเค ไป หมายเลขดู
ไม่เห็นกินง่าย ป่วยปลาแม่งไม่ได้เถียงเลยว่ะ
สวาย
ใหญ่กว่าตัวเดิมมั้ย ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ตัวนั้นไม่แย่
ตัวนี้
ทำไมคัดปลายาวเข้ามาปลารวมเขาไม่มาวะโลนเฮ้ยเขาอาจจะ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแพ้แล้ว1 ขวด 2 ขวด
ดูนะดูนะ
สวาย
เอาใส่ขาสองอันเลยกินคามือเลย ได้ปะ
โหลปะ
เบส ที่ไหนวะ แย่เลย
โอ้โหสัตว์เนี่ย
ตัวนี้กับตัวที่แล้วไหนใหญ่กว่ากัน
โอ้ย
ใหญ่คู่เลย การแต่งตัวตู้เลยอ่ะเบสอ่ะ
โอ้ย
เกี่ยวกับลายไหม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลายมึง เกี่ยว
EP นี้หล่อจัดเลย
หล่อจัด
เฮ้ย
ไม่ใหญ่แต่ยาวอ่ะ
โอ้ยเหี้ยยาวชิบหาย
โอ้แน่
ตัวน้อย
อืม
โอ้คันไม่เอา action เลย
โดนลูกไม้
แล้วมึงปั้นก้อนเนี่ย
ไม่เกี่ยวผม ไม่เกี่ยวผม
แม่งปั้นก้อนเนี่ย
งัดขึ้นมา
มันจะสักเท่าไหร่
วันนี้เรามาตกที่บ่อเลยนะเบส
บ่อภูผาพิชิงปาครับ
ที่กาญจนบุรีครับ
ที่กาญจนบุรี
ฝากด้วยนะฮะ X10 ฟิโลโมนซองทองครับ
อยากหมานน้องซองทองหมายธรรมชาติได้หมดเลยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ขออภัยมือโปรหัดตกด้วยครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หัวเชียร์นยูก็ผมรู้สึกว่าน่าจะเรียกป่า
ปลามันอยู่ตรงนู้นนะแต่นะอยู่ตีเนี่ย
ใช่ป่าอยู่นู้น
X10 ฟิโลโมนเรียกมาครับ มันเรียกมาจากตรงนู้น
จากท้ายบ่อมาหัวบ่อครับ ใช่ ปลาเขาเป็นฝูงนะครับไม่ใช่เขาเป็นแก๊ง
ไปบ่นที่อะไรเนี่ย <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
ให้หมดแรงไป